สันติสุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้น้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนามาเป็นแนวทางหลักในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จากการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ว่าประชาชนมีความเข้าใจการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่มากขึ้นเห็นได้จากความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆที่จะช่วยกันนำสันติสุขคืนสู่พื้นที่ปลายด้ามขวาน นโยบายการเมืองนำการทหารช่วยตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนในด้านต่างๆทั้งเรื่องการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและในมิติอื่นๆเช่นมิติของการดูแลสุขภาพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต มีการเข้าไปให้ความช่วยเหลือดูแลทุกสุขของประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง ที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสมีคนชราที่ป่วยเป็นโรคตาต้อเนื้อต้อกระจกจำนวน 98 รายเข้ารับการรักษาตามโครงการแสงแห่งความหวังโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 46 ร่วมกับหน่วยงานหลายภาคส่วนทั้งจากส่วนกลางและในพื้นที่จัดขึ้นเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ป่วยให้พ้นจากความทุกข์มอบความสุขและความหวังและนี่คือความรู้สึกของผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาค่ะ
ก็คือทุกครั้งถ้ามีทางโรงพยาบาลเขา ส่งข่าวมาก็คือจะบอกพอดีป้าเป็นอสม.ด้วย ก็จะบอกทุกคนที่อยู่ในใกล้ๆตัวบ้างเวลามาประชุมอสม.ก็จะบอกเขาค่ะตื่นเต้นดีใจมากเลย แล้วก็นวดบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านนี่แหละ ที่ทำให้เราได้สว่างวันนี้
ขอบคุณมากๆดีใจมากๆอาจจะให้มีอีกแต่ก่อนก็อยู่คนอยู่ข้างนอกมองไม่เห็นเลย
ภูมิใจดีใจค่ะ และก็ขอบคุณคุณหมอที่มาทำดวงตาให้ยาย
รายได้มีโอกาสสัมผัสอีกครั้งในวันนี้จะเป็นเสมือนแสงแห่งความหวังที่นำทางให้เราทุกคนทั้งพี่น้องประชาชนและหน่วยงานทุกภาคส่วนเดินหน้าก้าวไปสู่สันติสุขด้วยกันและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าจะยังคงตั้งใจขับเคลื่อนนโยบายการเมืองนำการทหารทำงานด้วยความจริงใจตามแนวทางปรับทุกข์ผูกมิตรร่วมคิดร่วมทำทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน
สานใจสู่สันติมาร่วมสานใจ สู่สันติ สานใจ สู่สัน